วันที่ สิบสี่ วันอาทิตย์ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะอธิษฐานจิต เทปูนผิวผนังพระธาตุจอมผาครั้งที่ ห้าสิบสี่ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมการังกโรมาเส
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโ
โย ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ น้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ต่อแต่นี้ไปเราจะตั้งจิตอธิษฐานบารมี สร้างพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา ในวันนี้พวกเราทั้งหลาย จะได้มาทำความดีกันถือว่าเป็นบุญอันสำคัญ จากนี้ไปให้ว่าตาม ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตอธิษฐาน
บูชาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
บูชาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
บูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
บูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระอรหันต์ทุกพระองค์
พระอรหันต์ทุกพระองค์
แม้ท่านปรินิพพานไปนานแล้ว
แม้ท่านปรินิพพานไปนานแล้ว
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็ขอน้อมบูชา
ก็ขอน้อมบูชา
ด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใส
ด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใส
มาณนี้
มาณบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งใจ
ขอตั้งใจ
เอาส่วนบุญส่วนกุศล
เอาส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ใจบำเพ็ญ
ตั้งใจบำเพ็ญ
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
พระอรหันต์ทั้งหลาย
พระอรหันต์ทั้งหลาย
แม้ท่านนิพพานอยู่ณที่ใดก็ตาม
แม้ท่านนิพพานอยู่ที่ใดก็ตาม
ขอพระพุทธเจ้า
ขอพระพุทธเจ้า
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
จงเสด็จมาสถิต
จงเสด็จมาสถิต
ณพระธาตุจอมผา
ณพระธาตุจอมผา
อีกทั้งพระอรหันตธาตุทั้งหลาย
อีกทั้งพระอรหันตธาตุทั้งหลาย
ท่านปรินิพพานที่ใดก็ตาม
ท่านปรินิพพานที่ใดก็ตาม
จงมาสถิต
จงมาสถิต
ณพระธาตุจอมผา
ณพระธาตุจอมผา
มาบัดนี้
มาบัดนี้
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อหังวันทา
อหังวันทา
นิทาตุโย
มิทาตุโย
อหังวันทา
อหังวันทา
มิสัพพโส
นิสัพพโส
บูชาพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นนั้น
บูชาพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นนั้น
บูชาพระบรมสารีริกธาตุทั้งสิ้นนั้น
บูชาพระบรมสารีริกธาตุทั้งสิ้นนั้น
บูชาปัจเจกธาตุทั้งสิ้นนั้น
บูชาปัจเจกธาตุทั้งสิ้นนั้น
บูชาอรหันตธาตุทั้งสิ้นนั้น
บูชาอรหันตธาตุทั้งสิ้นนั้น
จงสถิตสถาพร
จงสถิตสถาพร
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปัดเป่าเสนียดจันไร
ปัดเป่าเสนียดจันไร
เป็นผู้บริบูรณ์
เป็นผู้บริบูรณ์
ด้วยมนุษย์สมบัติ
ด้วยมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
พรหมโลกสมบัติ
พรหมโลกสมบัติ
นิพพานสมบัติ
นิพพานสมบัติ
จงถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยการบูชาในครั้งนี้
ด้วยการบูชาในครั้งนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุ่มเทกายใจ
ทุ่มเทกายใจ
เอา ผสมปูน
ผสมปูน
ลำเลียงปูน
ลำเลียงปูน
เทชั้น
เทชั้น
เรือนระฆัง
เรือนระฆัง
พระธาตุจอมผา
พระธาตุจอมผา
ขอจิตใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอจิตใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงแข็งแกร่ง
จงแข็งแกร่ง
เหมือนแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า
เหมือนแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า
จงถึงพระนิพพาน
จงถึงพระนิพพาน
ในอนาคตอันใกล้นี้เถิด
ในอนาคตอันใกล้นี้เถิด
สาธุ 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 ไปขึ้นไป